หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า กุมภกรรณทดน้ำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่านมาพบกันอีกแล้วครับ นะครับ มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็อยู่ใน แอปนะครับ หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store นะครับ เข้าไปเล่นฟรีได้เลยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับ user นะครับ 67529 นะครับ เทพหมากหมื่นทับ 1,752 คะแนนนะครับ เป็นหมากสีขาวครับ เปิดทรงเบี้ยแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นม้ามังกรหรือเปล่าครับนะครับ โอเค ไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นไปตามรูปทรงก่อนนะครับ เกมนี้ก็เอาโคนขึ้นไปนะครับ เพื่อจะดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ยกม้าขึ้นไปเป็นม้าขวานะครับ ต้องใช้โคนขึ้นไปช่วย support นะครับ โอเค ดันม้าขึ้นไป <coughs> คู่ต่อสู้ โคนขึ้นมาเป็นโคนน่าจะเป็นโคนผูกหรือเปล่านะทรงนี้นะครับ ก็ ไปครับฝังสูงขึ้นไปนะครับ ทำลายนะครับ ม้านะฮะตัวสูงของคู่ต่อสู้นะฮะ นะครับ ในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ ทำให้เสียหลักเสียทรงไปก่อนนะครับ ไม่ยอมกลับนะครับ ยกขึ้นมาอ๋อจะกลับไปเป็นม้าโยงขวานะครับ ตรงนี้โอเคหมุนตัวไปเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็ไหลเม็ดขึ้นไปครับ เกมนี้ก็จะเป็นม้านะครับ ม้าขวาเม็ดซ้ายนะครับปะทะม้ามังกรนะครับ คู่ต่อสู้หุบเรือมาจะส่งเบี้ยดันขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไรครับก็ ยกม้าขึ้นไปครับนะครับเบี้ยมาจริงๆครับเบี้ยคู่ของสีขาวเราก็ปูเบี้ยคู่เหมือนกันครับ นะครับ เล่นกับแต้มระดับเรตติ้งสูงๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับจังหวะนี้ก็ทิ่มใส่เม็ดเหรอ ทิ่มใส่เม็ดก็ทิ่มมานะครับเอาเบี้ยริมกินแล้วก็ถอยเม็ดกลับเรียบๆนะครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับเม็ดเราไม่กลัวเบี้ยอยู่แล้วนะครับ โดนจิ้มจึกนะครับ ทางด้านปีกขวากินครับ นะครับยอมให้มีแท่นนะครับยกม้าขึ้นไปกันแล้วกันนะครับม้าปีนกำแพงครับ ทางด้านปีกขวาขึ้นไป เราก็โดนทำลาย นะครับ ทำลายม้านะครับ ไม่ให้ยืนอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะครับคู่ต่อสู้ก็ร้ายกาจเหมือนกันนะครับในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้ ก็พยายามไหลโคนขึ้นมาจะมายืนแท่นนั่งแท่นนะครับ ในตำแหน่งของมณโฑนั่งแท่นครับโคนมาครับ ก็ <coughs> เก็บขุนไหมนะครับเก็บขุนไปก่อนครับ ก็หลอกล่อให้คู่ต่อสู้ทิ่มสูงนะครับ เราก็จะได้เบี้ยคู่ตรงกลางกระดานนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนนะครับ เก็บขุนเข้าป้อมเหมือนกันครับจะนำเรือมากดเราแล้วนะครับแบบนี้ดูทรงนะครับ แน่ๆนะครับก็ไม่ว่ากันครับก็ ต้องการที่จะโจมตีตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็นำเรือมากบคู่เลย ก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับจะโจมตีอย่างไรนะครับนำเรือมากดเราจริงๆด้วยหนีขุนไหม หนีขุนจะช้าไปไหม จังหวะนี้ เอาไงดีดันโคนขึ้นไปดีกว่าโคนเขาคู่ต่อสู้อยู่สวยเกินนะครับ ก็จะเอาโคนตัวขวาที่แรกตัวกลาง ตัวขวาสุดขึ้นไปไม่เอาดีกว่า เอาโคนตัวซ้ายแล้วกันนะครับ เพื่อเปิดนะครับเพราะเห็นโคนของคู่ต่อสู้นะครับขาดอยู่นะครับ หรือโคนที่ตำแหน่ง งองู7นะครับของสีขาวนะครับ แบบนี้ยังไงอ่ะ เอาเม็ดกินแล้วกันนะครับ ยังอยู่ตากดอยู่นะครับ คู่ต่อสู้กินตัดครับก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ จะเบี้ยแทงใส่โคนเราก็กินเลยนะครับ กินกินกินแล้วก็กินโคน2-1นะครับ ก็พยายามที่จะโถมตัวขึ้นไปโจมตีเหมือนกันจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเอาเม็ดมาต่อเราแน่นะครับถ้าเรากินตัด เบี้ยสูงกินตัดเข้าไปโคนกินขึ้นมา ไปครับคนกินขึ้นมา แล้วก็ดัน ขุนอยู่ตากดบางเหลือเกินหลบขุนก่อนแล้วกันครับ รู้สึกเสียวๆเหมือนกันครับโอ้โหวิชาขุนล่อเป้าของเรานี่นะครับ ของสีแดงนี่ม้ามาครับมาลุมกินเบี้ยหรือเปล่า เราจะมีม้าผูกอยู่เนาะ เดี๋ยวอาจจะมี เรือมากดอีกลำไหม โอ้โหจังหวะนี้นะครับ กิน เบี้ยกินดันคนดีกว่าครับ นะครับรักษา ตำแหน่งสูงไว้ก่อนนะครับ เอาคนมาแลกเม็ดไม่สนนะครับ นำเรือมากดนะครับ ถ้างั้นก็ดันโคนขึ้นไปครับนะครับเกมนี้ก็เดินหน้าท้าชนอย่างเดียวนะครับถอยหลังหกล้มนะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราไหมนะครับ เอาโคนกินเบี้ยโคนกินกลับไม่ได้ คู่ต่อสู้ลอยโคนมาเหมือนกันครับโอ้โหเปิดไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็เอาม้าสับโคนเลยครับโคนตัวนี้เก่งเหลือเกินนะครับ เอาเบี้ยกินไล่ กินไล่ก็หนีครับนะครับ ขึ้นไปให้กิน2เลยนะครับเรามีตำแหน่งโคนรุกอยู่นะครับ ม้ากินเบี้ยกินเรือกินโคนปักลุกปักเข้าไปเสียบแจ็คเข้าไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็กินครับ จะหลงกลเราหรือเปล่านะครับหลงกลเธอแล้วทำไงได้นะครับแบบนี้ก็ต้อง ถ้าใช้โคนรุก กลับมากินม้าเบี้ยที่ตำแหน่งคอควายเราจะเป็นจุดอ่อนนะครับโคนทั้งโคนทั้งม้าทั้งเรือจับอยู่นะครับใช้เบี้ยกินดีที่สุดนะครับ เอาเบี้ยกินดีที่สุดครับ หลอกล่อให้คู่ต่อสู้ใช้เรือกินครับคู่ต่อสู้ไม่ทำงั้นสิใช้โคนกินจะสกูกลับไปกินเบี้ยเอาม้าตัดครับ ตัวไหนเก่งตัดให้หมดนะครับ มีตำแหน่งรุกคาดกินเรือนะครับแต่จังหวะนี้เราได้จังหวะที่รุกก่อนนะครับเพื่อผูกเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้หนีหนีขึ้นแบบนี้ก็มีไอเดียนะครับที่จะนำเรือออกไปให้ได้นะครับก็เอาเรือไปกันตารุกก่อนนะครับโจมตีเม็ดด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เรือไปดัดหลังได้นะครับก็จะดีมากนะครับในตำแหน่งนี้นะครับในจังหวะนี้ก็ต้องรอนะครับ ก็เป็นแต้มกุมภกรรณทดน้ำนะครับ ก็มีไอเดียนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือมาผูกเม็ดเพื่อจะเอาม้าไปใช้งานกินเบี้ยใช่ไหม โอเค ถ้างั้นก็ให้เขากินไปแล้วกัน ยกเรือไหม ไล่เรือก่อนดีกว่านะครับเอาเม็ดขึ้นไปเอาจังหวะทีเดินครับนะครับ ให้เรือออกไปก่อนนะครับถ้ากินเบี้ยริมก็กินไปเราก็กินเม็ดคืนนะครับ คู่ต่อสู้ถอยเรือกลับไปที่เดิมนะครับ จังหวะนี้ก็ยกเรือขึ้นไปแล้วกัน นะครับยกเรือขึ้นไป หนึ่งตาเดินนะครับเขากินเบี้ยเราเอาเรือ ซ้ายมือไปจับกินม้าม้าถอยกลับเราค่อยกินเบี้ยนะครับ จะจนไหมเนี่ยนะครับ ยังไม่น่าจนนะครับ เราสามารถหลบไปหน้าเรือได้นะครับกรณีที่ม้ามากินเบี้ยแล้วถอยกลับมานะครับ แบบนี้เอาเม็ดมา ทิ้งม้านะครับคู่ต่อสู้น่าจะพลาดหรือเปล่าครับ กินไปเปิดลูกกินอะไร เปิดลูกกินอะไรไม่ได้นะครับก็กินม้าขึ้นไปเฉยๆนะครับ โอ้โหแต้มม้าลอยฟ้าของคู่ต่อสู้นะครับท่านนี้นะครับ โดนเปิดรุกนะครับก็ขยับมาหนึ่งตาครับทางด้านปีกขวาทางด้านขวากลางกระดานนะครับ ยังอยู่ตากดอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้โหอ้อรออ้อจริงจริงนะครับ โดนกินกินก็เอาขุนกินขึ้นไปดีกว่าไหม ขุนกินขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาดัดหลังเราก่อนนะครับกุมภกรรณทดน้ำครับเราก็สวนกลับนะครับโดยการดัดหลังเหมือนกันครับนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับแต้มนี้ก็เรียกว่ากุมภกรรณทดน้ำนะครับ ทดไปแล้วไม่ให้ไหลกลับมานะครับ ก็ คู่ต่อสู้ก็จะมีตาเดินอีกหนึ่งตานะครับ ขุนนะครับไปริมกระดานครับเรามีเรือ support นะครับ standby รอเรียบร้อยนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ต้องดูกันก่อนครับว่าคู่ต่อสู้นะครับ จะทำอย่างไรต่อนะครับ รายการของไก่ข้าวฟ้านะครับก็เล่นไปบ่นไปนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับอ้าวแบบนี้คู่ต่อสู้พลาดครับนะครับเอาโคนรุกบักเข้าไปหนึ่งดอกครับวิชาโคนห้าหน้ามาแล้วครับ กองกำลังเสริมเรา standby นะครับกดตัวไว้รอครับก็เอาเรือรุกนะครับจนสวยงามนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดี ครับนะครับ